หนูจำได้เลยตอนนั้นอะที่ไปใช่ไหมคะคือไปเข้าค่ายกับคุณแม่แต่ว่าคือโรงเรียนอะพาไปแต่เขาพาพี่ปสามไปหนูอยู่ปสองหนูไม่ได้ไปแต่ว่าคุณแม่อยากไปอยากให้แบบไปเข้าค่ายธรรมะบ้างอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยคุณแม่ก็เลยไปบอกโรงเรียนว่าเอ้ยขอไปด้วยได้ไหมอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปด้วยก็โอเคโอเคก็ไป เสร็จปุ๊บ อ่าด้วยความที่คุณแม่รู้ว่าแบบว่าน่าจะงอแงถ้าหิวแม่ก็เลยพกพกอ่ะขนมสีแดงๆที่เป็นซองเล็กๆไปค่ะแบบ ซองแบบซองประมาณเนี้ย แบบแบนๆที่แบบว่าเขาจะเอาไปใส่บาตรกันอ่ะใช่เพราะว่าพกเก็บใส่กระเป๋าไปแล้วก็เก็บไว้ในห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยวันนั้นจำได้หนูอะไม่รู้จักน้ำปานะอืมหนูก็แบบว่ามันก็จะมีน้ำปานะให้กินใช่ไหมคะตอนเย็นหนูก็เออโอเคโอเคน้ำปานะ กินนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกลับมา ไม่ไหว หิว แม่ก็แบบว่าแอบเอาขนมออกมาให้กินประมาณนั้นก็คือตั้งแต่เด็กๆก็คือบาปเลย <laughs> เพราะว่าทำตามศีลไม่ได้เลยใช่เสร็จปุ๊บทีนี้ตอนเที่ยงมันจะมีข้าวทุกคนเฮ้ยตอนตอนเช้าสิ ใช่ตอนเช้ามันจะมีกับข้าวให้เลือกตักใช่ไหมคะหนูก็กลัวไม่อิ่มไงหนูก็ตักมาเยอะ ตักมาเยอะแล้วหนูอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่กินผักค่ะทุกคนใช่ตอนนั้นน่ะไม่กินผักแล้วหนูรู้สึกว่าการกินผักมันยากมากแล้วพอเดินไปคือมันเลือกไม่ได้ทุกคนไม่สามารถเดินบอกพี่คะเอาแต่หมูได้ไหมคะอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะหนูก็เดินไปแล้วเขาตักให้เท่าไหร่ก็ตักแล้วตอนนั้นเป็นผัดผักบุ้งทุกคนแล้วมันมีแต่ผักอะทุกคนแบบผักล้วนๆเลยหนูก็กินไม่หมดแบบพระอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยถ้ากินไม่หมดนะแบบ ไม่ให้ลุกจากตรงนี้นะหนูก็แบบร้องไห้น้ำตาไหลหนูก็แบบคือหนูกินไม่หมดอ่ะหนูกินไม่ได้จริงๆอ่ะแล้วหนูก็แบบมองหาแม่แบบแม่อยู่ไหนแบบแม่กินให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยหาแม่ไม่เจอจนสุดท้ายค่ะทุกคนหนูก็แอบเอาไปเขี่ยทิ้ง หนูแอบเอาไปเขี่ยทิ้งข้างๆต้นไม้ค่ะเพราะว่าถ้าเดินไปอ่ะเขี่ยทิ้งตรงที่เขาให้ทิ้งใช่ไหมพระพระอาจารย์จะเห็นหนูไปแอบเขี่ยทิ้ง นิดนึงแล้วก็กินนิดนึงแล้วก็เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้ง